แม่เอาเงินฉันไปหมดเลยนี่ ขนาดเงินที่ซ่อนไว้ยังถูกยึดไปเลย
ใจเย็นนะ เพื่อนที่ดีก็มีไว้ให้พึ่งพายามขัดสนนะ
ไอ้จินเหาน่ะขอแลกอายุตัวเอง เพื่อขอให้เธอน่ะปลอดภัย แต่เขาก็กลับมาป่วยหนักซะเอง
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะ
เป็นเพราะฉัน เป็นเพราะฉันเอง
Together เพื่อนกันไม่มีวันเปลี่ยน ทุกวันพฤหัสบดีและศุกร์เวลา 20:25 น.
ขอเชิญร่วมสนุกกับซีรีส์ Together เพียงส่งภาพถ่ายระหว่างคุณและเพื่อน พร้อมอธิบายความประทับใจสั้นๆ ส่งมาที่สถานีโทรทัศน์ ThaiPBS เลขที่ 145 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือทางอีเมล seriesthaipbs@thaipbs.or.th รับเสื้อยืด Together 20 รางวัลต่อสัปดาห์ ประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกเดือนทาง www.thaipbs.or.th